ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย แล้ววันนี้จะสอนทำอาหาร ร้านที่นำมาในวันนี้ท่านผู้ชมเป็นร้านร้านหนึ่งที่ผมผมพูดตรงๆปกติผมจะไม่ค่อยจะได้พูดถึงตัวร้านมากนะเพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่าร้านนี้มีความเก่าแก่มากอายุจนมาถึงตอนนี้เกือบแปดสิบปีแล้ว
โอ้โห
ร้านนี้เป็นร้านข้าวต้มอ่ะข้าวต้มกุ้ยอ่ะที่เขาเรียกว่าข้าวต้มกุ้ยชื่อร้านคือเชี่ยวชาญพาณิชย์อยู่ตรงถนนกรุงเกษมอยู่ตรงสี่แยกเทเวศเลย
ครับ
ถ้าไปตรงสี่แยกเทเวศตรงนั้นนะต้องรู้จักกันแน่นอนว่าเชี่ยวชาญพาณิชย์นะครับก็นึกว่าคงขายคอมพิวเตอร์
อ่า
นะฮะชื่อแกเชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญ
เออเชี่ยวชาญพาณิชย์
พาณิชย์
พาณิชย์
ใช่
นะฮะแกไม่ได้ขายคอมพิวเตอร์ฮะแกขายข้าวต้มกุ้ยฮะ
ครับ
แล้วร้านนี้ทำอาหารอ่ะมันเป็นสูตรโบราณโบราณจริงๆมันจึงอร่อย เมนูที่มาสอนกันในวันนี้ท่านผู้ชมครับก็เป็นเมนูเลือดผัดไส้
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมการันตีว่าถ้าตามบ้านนะหมายถึงตามบ้านเรือนเนี่ยไม่ได้กินกันแล้วไม่มีใครทำอีกแล้ว
ใช่
เออเอางี้ว่า
คุณพ่อคุณแม่
ทั่วไปก็ก็ไม่เคยเห็นมีมีใครทำเพราะว่าอันนี้มันคือเลือดเป็ด
ไม่มีแล้ว
ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
คือหนูงงมากว่าหนูเคยกินแต่เลือดต้มเลือดหมูเคยกิน่
ใช
ข้าวมันไก่ก็ต้องใช้เลือดไก่ถูกไหมฮะ
ใช่
ครับ
แต่เลือดเป็ดไม่เคยกิน
แต่ร้านนี้ใช้เลือดเป็ดทำเลือดเป็ดเอามาทำทำไมต้องเป็นเลือดเป็ดเพราะมันเหนียวกว่าเยอะ มันมีความยืดยืดหยุ่นตัวกว่าเยอะแล้วมันอร่อยกว่าเยอะสำหรับเมนูนี้นะไม่ได้ว่าเลือดหมูไม่อร่อยแต่ถ้าเอาเลือดหมูมาทำยังไงก็สู้เลือดเป็ดไม่ได้ ไส้ที่เอามาทำก็เป็นไส้หมู และวิธีการทำน่าสนใจท่านผู้ชมควรเอาไว้กลับเข้ามาอยู่ในเมนูในชีวิตท่านให้ได้เอามาอยู่ในบ้านท่านให้ได้มันจะอร่อยจริงๆขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุนันท์ สมวะสุนทราจากร้านเชี่ยวชาญพาณิชย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่คุณพี่กรุณากับรายการของเราพี่ยืนใกล้ๆนิดนึงนะครับคุณพี่เนี่ยน่ารักมากคุณพี่จริงๆแล้วอยู่ที่ร้านนี้ก็ต้องเรียกว่าซอซอใหญ่นะครับซอเลยแล้วก็สามีคุณพี่ถูกไหมครับ ที่ทำที่ร้านอยู่แล้วก็เราก็มีพ่อครัวพ่อครัวก็อยู่กับเรากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ อยู่ตั้งแต่เด็กสี่สิบปีละ
สี่สิบปีพ่อครัว
โอ้
คือที่ร้านเนี่ยพ่อครัวเนี่ยเราได้ให้กินฝิ่นไว้
เออไม่ฮะตอนนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นให้กินใบหม่อน
นะครับใช่ไหมเราได้ให้กินฝิ่นเหรอ อ๋อกินใบหม่อนนะทำไม
ใบหม่อน
ไม่มีค่ะ
พ่อครัวพ่อครัวที่อยู่ทุกวันนี้
อ่า
ใบหม่อนนี่เต็มหลังร้านเลยนะ
อยู่อยู่
อ๋อเหรอเต็มเต็มหลังละ
เพราะ
ไม่อยู่กันด้วยใจ
รู้สึกก็ อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
คุณพี่ถ้าคุณพี่ไม่รีบตอบนะครับมันจะไปกันนี้อีกยาวเลย
ก็นึกว่า ก็นึกว่าเป็นตัวไหมแบบว่าต้องเอาใช้ใบหม่อนมาเลี้ยงอะไรอย่างงี้
อ่า พ่อครัวเขาอยู่กันมาสี่สิบปีท่านผู้ชม
โอ้โห
ถ้าไม่กินฝิ่นจะอยู่ได้ไง
ได้
ใบหมอน
อ่า
ให้ใจ
อ๋อ
ใบหมอน
ให้ใจให้ใจ
เหรอ
ใบหม่อน
อ๋อเขา
ให้ใจ
กับใบหม่อน
เข้ามาตั้งแต่ปีหนึ่งแปดอ่ะ
โอ้โห
อ่า แล้วอยู่มาตลอด
ค่ะ
จนตอนนี้ห้าแปด
ครับ
สี่สิบปีจริงๆ
ก็สิบสี่สิบสี่สิบเอ็ดปี
เขากินวันละกี่ใบฮะ
คุณพี่ครับคุณพี่อย่าไปฟังคนพวกนี้ไร้สาระคุณพี่
ไม่มีค่ะ
ใช่ครับ
อย่าไปฟังเรามาพูดเรื่องนี้กันดีกว่าเราจะสอนเมนูนี้
ค่ะ
เรามาดูกันว่าเขาทำอย่างไรคุณพี่ครับคุณพี่กินฝิ่นมาหรือเปล่าครับเมื่อเช้าคุณครับคุณพี่กินฝิ่นมาหรือเปล่าครับเปล่านะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ได้
ยัง
ไม่ได้กิน
กิน
ยังไม่ได้กิน
อ๋อยัง ยังไม่ได้กินอ่านี่เริ่มได้แล้วเริ่มเข้าใจแล้วท่านผู้ชมบางทีท่านถามว่าเอ๊ะทำไมต้องพูดงี้คนแขกรับเชิญอะไรเวลาเขามาออกรายการบางทีเขาตื่นเต้นถ้าเราเป็นกันเองเราสนุกสนานกับเขาเขาก็จะได้ยิ่งตื่นเต้นไงอ๋อไม่ใช่จะได้หายพี่ดีขึ้นหรือยังครับ
จะยิ่งหาย
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้วเราพร้อมจะดูยังครับ
ค่ะค่ะได้เลย
ดูแล้ว ดูพร้อมกันเลยครับนี่คือที่ร้านนะท่านผู้ชมครับและนี่คือเครื่องทั้งหมดนั่นคือสามีคุณพี่นะครับคุณพี่ผู้ชายนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มต้นทำแล้วนะท่านผู้ชมจาก เลือดเป็ด
เอาเลือดเป็ดมา
เอามา
ค่ะหั่นก้อนใหญ่ๆ
หั่นให้
สี่เหลี่ยมนะคะ
หั่นให้ก้อนใหญ่ๆครับผม
อ่าค่ะ
แล้วก็เอาไปต้มกับ
อ่าเครื่องพะโล้
เครื่องพะโล้คือ
มีโป๊ยกั๊ก อบเชย
ครับ
ค่ะ
ใส่อบเชยกับโป๊ยกั๊กใส่เกลือลงไป
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ใส่น้ำตาลปี๊บ
แล้ว ใส่น้ำตาลปี๊บนิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ น้ำมัน
ไม่ใช่ซีอิ๊วขาว
อ๋อซีอิ๊วขาวสองช้อน
เออซีอิ๊วดำหวาน
แล้วก็ ซีอิ๊วดำหวานหนึ่งช้อน
ค่ะ
นี่นะฮะใส่ลงไปคนให้เข้ากัน
ค่ะ ค่ะ
ต้มเลือดเป็ดพี่คุณพี่ต้มนานไหม
ต้มต้ม เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงต้มทิ้งไว้เลย
ต้มไฟอ่อน
อ่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องของไส้บ้างไส้หมูเนี่ยเอาไปใส่ในน้ำ
ๆน้ำเดือดเดือด
น้ำเดือดๆเลย
อ่าให้
นะครับ
จะได้ไม่คาว
คุณพี่ต้องตัดลดเกลือลงไปหน่อยไหมใส่เกลือลงไปนิดนิดนึง
ใส่นิดเดียว ใส่นิดเดียว
ต้มไปประมาณกี่นาทีคุณพี่
อันนี้ลวก
ลวก
ลวกทิ้ง
สักสิบนาทีได้ไหม หรือไม่ถึงได้สิบนาที
ได้ได้ได้สิบนาทีสิบนาที
คุณพี่ฮะสิบนาทีนะต้มแล้วนะฮะไม่ใช่ลวกนะฮะ
อ๋ออ๋อหมายถึงว่า ทิ้งน้ำไปแล้วต้มสิบนาที
อ๋อโอเคทิ้งน้ำไปแล้วก็ต้มไว้สิบนาทีคราวนี้มาเตรียมนี่คือ
อ่า ค่ะ เตรียมขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายเอามาหั่นรอไว้
ค่ะ
เพราะว่าผักที่ใส่นะฮะท่านผู้ชมก็คือขึ้นช่าย
ต้นหอม
ต้นหอม
แล้วทุบ ทุบให้ให้มี กลิ่นหอมไงทุบทุบทุบหัวอ่า
ให้มันมีกลิ่น แล้วก็หั่นสามท่อน
ค่ะ
น้ำมันที่ใช้ทอดคือ
น้ำมันหมู
น้ำมันหมู
ค่ะแล้วก็
ใส่
ผัดสองอย่างรวมกันก่อน
ทั้งไส้และทั้งเลือดผัดรวมกันได้เลยถ้าเป็นเลือดหมูไม่ได้นะคุณพี่ใช่ไหม
ค่ะค่ะเลือด เลือดเลือดเป็ดนี่ มันต้มไว้แล้วมันเหนียวหนึบ
ไม่ต้องกลัวมันเลยใช่ไหมได้เลยแล้วก็ใส่ขึ้นช่ายใส่ต้นหอมลงไป
อ่าเหนียวหนึบแล้วค่ะ ค่ะ
คราวนี้ปรุงรสแล้วฮะท่านผู้ชมใส่ลงไปเรียบร้อยกำลังผัดผัดกันอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวการปรุงรสใส่
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย นะครับ
ค่ะ
ใส่น้ำมันหอยลงไป
ใส่ น้ำซุปนิดหนึ่ง
น้ำสต๊อกนิดหนึ่งใส่ลงไปนะครับ แล้วนี่คือ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวใส่ลงไป
ค่ะแล้วนี่ ซุป น้ำขาหมู
น้ำขาหมูใส่ลงไป
เพราะเรามีขาย
เขาเราขายขาหมูด้วยถ้าไม่มีก็ใส่น้ำสต๊อกธรรมดา
ค่ะ
นะครับ
ใส่น้ำซุป
แล้วก็ ค่อยๆ ผัดไป
ค่ะผัดให้เข้ากันดีแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียว
นะฮะ
พริกไทย
แล้วก็พริกไทยเป็นอัน เสร็จสิ้น
อ่าเสิร์ฟร้อนๆพร้อมกับ
ก็
พริกน้ำส้มค่ะน้ำจิ้ม
เป็นอันเสร็จสิ้น
เสร็จค่ะ
เลือดผัดไส้ครับ
เลือด
เลือดผัดไส้
ใช่ครับ
เลือดเลือดเป็ดผัดไส้ตัน
อ่าเลือดเป็ดผัดไส้ตัน
อ๋อ เต็มเต็ม
เต็มๆเป็นอย่างนั้นเอามาพูดตรงนี้นิดนึงก่อนท่านผู้ชมฮะไส้ที่ใช้คือไส้ตัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ไส้ตันที่ว่านี่จริงๆท่านผู้ชมกระบวนการก่อนที่มันจะมาถึงตรงนี้จริงๆมันก็เป็นไส้ตันธรรมดาเรามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเอาไปต้มซะก่อนเอา
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
ค่ะลวก
ไปต้มทิ้งไว้ก่อนนะเอาใช่ไหมฮะคุณพี่ไปลวกเอาไปลวกทิ้งไว้ก่อนเวลาเราจะใช้จริงเราก็มาหั่นหั่นให้พอดีคำ
ลวกลวกลวก หั่น ใช่ใช่แล้วก็
แล้วถึงเอามาต้ม
มาต้มให้มัน กรุบกรุบให้มัน
ให้มันกรุบๆอ่าประมาณสักสิบนาทีใ
ค่ะ
ให้มันเป็นยังไง
ช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตรงนี้มันรู้สึกแบบเด้งๆนิดๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าให้ให้ให้ต้มนานไปมันก็จะนิ่ม
อ๋อ
ต้มให้มันกรุบกรุบ
ต้มให้มัน
อร่อยนิ่ม
อย่าเละอ่ะ
กรุบๆล้างทำความสะอาดแบบทั่วๆไปก่อน
อืมอืมอืม
ครับ
ล้างทิ้งน้ำล้างไปพอแล้วนั่นเอามาหั่นให้มันเป็นแว่นคำที่จะกินแล้วเอาไปต้มประมาณสักสิบนาทีมันจะได้กรุบๆต้ม
จ้ะ
อืม
นานเกินไปจะเละต้ม
เละ
ค่ะ
น้อยเกินไปจะเหนียว
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่อันนี้หนูถามจากอ่าคุณอาผู้ชายว่าจริงๆแล้วไส้ตันนี่คือเป็นไส้ตันของตัวเมียทั้งนั้น
อ่า
เฉพาะตัวเมีย
ใช่ไหมครับ
เฉพาะตัวเมียครับ
ค่ะ
เนี่ยความละเอียดท่านผู้ชมไส้ตันเฉพาะหมูตัวเมียเพราะถ้าไส้ตันหมูตัวผู้
ค่ะ ไม่มี
ไม่มี และ
ตัวผู้ไม่
มันไม่มี
ไม่มี
เพราะมันเป็น
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
มันมัน จริงๆแล้ว
มันเป็นมด
จริงๆมันเป็นรกของตัว
มดลูก
เออมดมดลูกมดลูกของ
มดลูก เขาจึงเรียกมันว่าแต่คนนึกว่ามันเป็นไส้หมู
ไส้ตัน อ่า
อ๋อ
เวลาเรียกว่าไส้ตันจริงๆมันเป็นรกใช่ไหมเป็นมดลูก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 
มดมดลูกครับมดลูกของของหมูตัวเมียเพราะฉะนั้น
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มดตัวผู้ไม่มีมดลูก
ไม่มี
ตัวตัวไม่มีไส้ตันตัวผู้ไม่มีไส้ตัน
ตัวผู้มี ปลวกลูก
อ๋อ
ไม่มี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 
ไม่ใช่มดลูกปลูกปลูกลูกเขาสิ
ไม่ใช่ไม่ได้นี่บอกให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าจริงๆเวลาคำว่าไส้ตันจริงๆนะมันก็คือมดลูกของหมูตัวเมียนั่นเอง
ครับ อ่ะ อันนี้ก็ อันนี้
คราวนี้เวลาเลือดเป็ดเวลามาเตรียมท่านผู้ชมเลือดเป็ดที่ว่าทำไมไม่ใช่เลือดหมูครับคุณพี่
ขออนุญาต
มันเหนียว
เลือดเป็ดมันเหนียวกว่า
ขออนุญาต
เหนียวกว่า
เลือดเป็ดมันเหนียวกว่าแน่นกว่ากินแล้วกรุบกรอบมากกว่า
หนึบหนึบ
มันหนึบหนึบอ่า
หนึบหนึบ
กดกด
โทษทีไม่ใช่กรุบกรอบหนึบหนึบ
หนึบ
คือคือกดไปแล้วเนี่ยพอกดเข้าไปที่ตัวเลือดอะคุณผู้ชมครับมันจะแบบมันจะแข็งตรงกลางในในนิดนิด
ผมขอโทษครับ มันคือมันหนึบกว่า
นึกกว่าครับ
ครับ
หนึบหนึบ
มันหนึบกว่าคุณอ้อเคยทานเลือดหมูไหมครับ
เคยครับ
เคยครับ
ครับ กับเลือดเป็ด
ครับ
ความรู้สึกของความหนึบเลือดเป็ดมันหนึบกว่า
เลือดเป็ดหนึบกว่า
ใช่เราจึงเมนูนี้ใช้เลือดเป็ดทำนะฮะ อย่างอื่นผมไม่เห็นมีความไหนตรงไหนที่จะยุ่งยากจะยุ่งยากอย่างเดียวว่าถ้าเกิดท่านไม่มีน้ำพะโล้เพราะท่านไม่ได้ขายข้าวขาหมูท่านไม่ได้ขายใช่ไหมฮะ
จ้ะจ้ะ
ท่านก็ใช้แค่น้ำสต๊อก
ใช้น้ำน้ำซุป
นะน้ำสต๊อกหมูได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีคุณพี่แล้วเกิดเราไปซื้อร้านข้าวขาหมูข้างๆบ้านมาแล้วเอาน้ำเข้ามาใส่ได้ไหมน้ำพะโล้หมูมาใส่ก็ได้เหมือนกันเนี่ย
ได้
ได้โอเค
เพราะมันหอม จะได้หอมพะโล้
เราจะเริ่มต้นแล้วครับคุณพี่ผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตอ๋อคุณพี่รู้ทันทีเลยนะครับเดินไปทางนู้นเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว
เอ้ยคุณพี่ไปก่อนเลยนะครับ ครับ
ร้อนนะ
พี่เอามาพี่เอามาเอาถ้วยมา
เราต้องมีข้าวต้มด้วย
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับนี่ครับ
มีข้าวต้มมีข้าวต้ม
นี่เลือด
ปิดไฟ
มีข้าวต้ม
นะครับ
ได้ไหมร้อนจัด
ร้อน
นี่ครับ
ไม่เป็นไรครับ
นี่ครับ นี่ครับ
อ่ะพี่เอา
แล้วก็นี่เลือดหมูนะครับ
โอ้โหร้อน
ตอนนี้เวลาที่ทานนะครับ
ร้อนนะ
ข้าวต้มอร่อยมาก
ท่านผู้ชมทานกันนี่ครับ นี่ครับ
ใช้ข้าวหอม
ข้าวต้มอร่อยมากท่านผู้ชม
ร้านนี้อร่อยทุกอย่างครับ
อืม
คุณคุณทานซะก่อน
ข้าวต้ม อย่าแน่นอนอยู่แล้วชอบมาก
คุณทานผมการันตีคุณ ผมการันตีท่านผู้ชม กินแล้วเป็นลม กินแล้วเป็นลมร้านนี้ไม่ได้พูด
เพราะว่าอร่อยเหรอฮะ
อร่อยจริงๆอืมอืมนี่ ดูดูเลือดนะฮะ ไม่ได้เดี๋ยวต้องทำให้เห็น
นี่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 
ไม่ได้นี่ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่ามันหนึบยังไงนี่ฮะ ดูในจานผมนี่นะฮะ นี่ครับดูนะฮะ นี่ฮะ มันหนึบแบบนี้ฮะ
อืม
มัน มันแน่นอย่างนี้เลยเห็นไหม
ถ้าท่านผู้ชมนึกไม่ออกจริงๆนะให้นึกถึงเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด แล้วก็ใส่เลือดมาในพะโล้อะนะอารมณ์จะ
อ่า
อื้อหือ
แบบนั้นแต่ว่าเอามาผัดมันก็จึงเหนียวกว่า
อืม
เดี๋ยวกว่า
เหนียวเหนียวเหนียว
เพราะมันไม่อยู่ในน้ำเยอะ
อร่อย
ตอนกัดคุณผู้ชมครับฟันจะดังเหมือนจังหวะที่อาสับเข้าเลยมันจะกึด กึดมีหน้าคุณแม่ถึงบอกให้หั่นชิ้นใหญ่ๆหน่อยเพื่อให้แบบเวลา เราเคี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะแบบ
มันจะได้ ความรู้สึก
กึบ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 
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากอันนี้คือคืนกลับสู่ รสชาติดั้งเดิม
โบราณ
โบราณดั้งเดิม
โบราณ ค่ะ
เด็ดดวงเอสเปรสโซ่เลยอะ
อืม
ท่านผู้ชมครับ
เออเมนูนี้หาไม่ค่อยเจอแล้ว
ผมขออนุญาต ผมขออนุญาตผมขี้เกียจพูดครับ
อ่า
เออ ผู้ร่วมรายการไปไหนครับ
รายการเราดูเงียบๆนะเนาะ
เลย รายการวันนี้เงียบมากครับ
กลับมาที่เดิมได้เลยครับ คุณสุนันท์นะเจอนะ
พี่สุนันท์เชิญครับ
เชิญครับ
โอ้โหเมนูนี้
อร่อยจริงๆบอกท่านผู้ชมว่ารส
ไม่เคยทาน
รสชาติไม่มีอะไรจัดจ้านแต่มันเป็นการกลมกล่อมกันแบบ นัวๆจุดเด่นอยู่ที่เลือดเป็ด
มันมันอร่อยอ่ะ
รายการเงียบจริงครับ
ไม่พูดเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
มันอร่อย
อร่อย
อร่อย
มาก
มาก
มากอร่อยมาก
ท่านผู้ชมเอาไปทำดูและท่านค่อยๆพัฒนาฝึกฝีมือและท่านจะรู้จริงว่าเมนูนี้ถ้าท่านทำตอนเช้ากินกับข้าวต้ม
อร่อย
อือหือ
ตอนเย็นกินกับข้าวต้มได้หมด
โอ้โห
ได้หมด
เช้าก็ได้เย็นก็ได้
เช้าก็ได้เย็นก็ได้
มันเป็นความสุขที่ท่านจะได้หาสิ่งซึ่ง มันเป็นอดีตอันงดงาม ซึ่งมันได้หายไป วันนี้เอากลับมาอีกครั้ง ต้องขอขอบคุณคุณสุนันท์ขอขอบคุณร้านเชี่ยวชาญพาณิชย์ถนนกรุงเกษมสี่แยกเทเวศเลยฮะท่านผู้ชม
อร่อย
และก็เมนูเลือด เป็ด ผัด
ครับใช่
ไส้
ไส้
ครับ
ตัน ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อร่อยมากมาก วันนี้จึงนำเครื่องผสมอาหารพร้อมกับหัวตีสแตนเลสสามแบบด้วยกัน มูลค่าถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบบาท เราแจกทั้งหมด
สิบเครื่องนะครับมูลค่ารวมนะครับผม
สิบเครื่อง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท
ห้าพันเก้าร้อยบาท
ลาบหมูแซ่บวันครับ ง่ายนี่อะไรรู้ไหมครับนี่อะไรนี่อะไร
นี่อะไรครับนี่อะไร
นี่อะไร ลาบลอย
นี่แหละคือสูตรที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่เฉพาะน้ำปลากับมะนาว
อืม อืม
ง่ายแต่ทำอร่อยยากมาก
แต่มันใส่อะไรด้วยนะ ตับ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  สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
ครับ Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ นอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับ
อักอัก นี่ออกมาแล้ว
ที่ BornTvOfficial นะครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน